วันนี้ไปทางที่เจกับวันที่20มกราคม2569ข้าพเจ้านักสอนดูลพองขอเปล่งวาจาสัตยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาติมู้ชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ผูชาในองค์พระความปฏิเทราเจ้าองค์ระพุสมัยด็จระวุมันเดินเขียนเสลาบ่าวางพระวาจาเพื่เป็นเจ้าของวิชาจินามนิงขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายจงโปรยจงมานุทนาในการสวดสยามข้าพเจ้านี้คุณภาพคุณพระราตนาตายครูบาอาจารย์ และจ้เทวดาทั้งหลายปรดมนิของระพเจ้าสมาธิอันควรแก่กสัญรยมันต่อไปสวนโสดชุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุตตราสานตุเทวดาสธามมังิราชาสังสันตโสกมกขคามสาเคกามตัรูเปกิริสกิริสะาเดินทางเลขาบิมานีที่เปรดเทืะคามตัรวนค้าอันิกหวตุมิเขตเตภูมิมาเทวอนธิารสรสาพิสเมมิันตาพนาคาเตตันตาสันติเกยรงมุนีวราวาจานังสัตตบุเมสนันโด ธรรมสวนาการโลยัมปันตาธรรมสวนาการโลยัมปันตาธรรมสวนากาโลอายมปันตาบทสวดนิมมกาติคาถาธรรมุรสัมภวโตัวราตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมุรสัมภวโตัวราตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมุรสัมภวโตัวราตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจะเกียรคาถานัตติเมสานังอันยังพุทโธเมสานังมะรังเอเตนะหัสวาชสนะสุเิเมรุสัพพะทานัตติเมสานังอันยังธรรมโมเม สระนังวรังเอเตนะหัสวัชเนะโสเชเมรุสัพพะทานาทิเมสระนังอัญญังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะหัสวัชเนะโสเชเมรุสัพพะทาโมสดมหากาลนิโกนาโติอาทิกาคาถามหากรลนมหากรลนิโกนาโตอัตยัสสะพานิยังปุเรตวะปรมิสสะภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะหัสวัชเนะมโหรุสัพพะทวามหากรลนิโกนาโตอัตยัสสะพานิยังปุเรตวะปรมิสสะภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะหัสวัชเนะมโหรุสัพพะทวา मह करो ने कौना तो ये सब बने नोर बी सफा जमुे ना साम एम एम ये खवा सकें कभी लाथो सै ता पीको सखे नही पेखो सदही सफे वहालुरा दे वा ये न सन बुरा तमुख निको อนาคดตัตันั่งสุทาวาสกายการังเทวนาอยทหงสกยังโขพะขวาสเกสุหารติกะเปิแะสมมหาวัมหาตาเปโขสังเกนะสัตถิงป็ทธมรติพิโขสังติสัพเพเอวอรหันติหิทัสิจะ็ท้าตุหินเทวตายะเพนะสันนิเวตาหุ่นติพระขวานตั้ทัน Sho, ัยะเปโขสังกันจะยยนุนนัมมยัมปิเอนะภดพะวานทรูสังกมยมาอปะสังกมตวะพะขวาโต สันติเกปัจจิกาขาทาปัสยามาดิตัโหตาเทวตาสัยตะปิณามาภะละวาปุริโสสมานิตังมาปะหังปัสสารียปัสสาเรตั้งมาปะหังสามิชัยะเอวะมิวสุธาวาเสสุอันตรเหิตาภะคะวะโตปุระตะปุตโตระหังสุอัตะโหตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาถังสุเอกมันตังเขตตาหเอกาเทวตาภะคะวะโตสัรจะเกอิมังฆาถังอาปาสิมหาสมิวัสสิงเวกายะสมากตาอคาตมหาอิมังธรรมะสมัยันทักิตาเยวะอปราเจสังคันติ các cô bà theo ta bác khát vọng tổ chức những cái imăng ca tháng các bác sĩ, tận tâm vì các bộ sinh hoạt hàng số chỉ tặng theo ta bác khát vọng tổ chức những cái imăng ca tháng các bác sĩ, chế tư vấn khi đăng ký tư vấn bạn cần những cái imăng ca เยเกจิพุทธังสานังคตัเสนะเตคมิสันติอภยภูมิปะหายะมนุสังทิหังเทวะก็ยังปริปุเรสันติติอตาบุภะก็ว่าเพขุอามันเตเสเอเวนะเพขเวทะสสุโลกทาโุสุเทวตาสานิปเรตังหุติลาสกตังทัศนายยะเพขุสังคันจะเยปิเตเพขเวเหศูเดียมัทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเรสัมปิภะก็วันตานังเอตัปรมายวะเทวตาสานิปเรตตาเหสุนสัยยะถาปิมะหังเอตารหิเยปิเตเพขเวเวสันติ อานะคะตะมะทานังอะหังโสสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตัปปะระมะเยวะเทวตาสนิภะระตะภิสันติสยะทะวิมะหังเอตังอะจะหิสัมภิคะวะเยเทวะกายานังนามานิเอตายะสัมภิคะวะเยเทวะกายานังนามานิเตเรสัมภิคะวะเยเทวะกายานังนามานิตันโซนาทัสสะทุกะมะนะเสกะรวะตาภะเรสัมเมติเอวะปะฏิโกธิภะโภคะภะวะตะปะสุมะภะวะเอตัตังวะทา เทโวกรรมนุสสาเมนะอภิมานะเสตาเยเสตากิริยาภรังปะหิตันตาสมาหิตาโพธะเสหะมะสันนีนานะลมังหังสาภิสัมโพหนะโพธาสะรมะสาสุตังวิปัสสัณะมะนาเวลาพินโยปะทะยะตะวะมะนิกะพิรวะทะวะยะโตอะมันตะอิสะตาสะวะเกสะนิระเตเทวะกายาภิกันตาเตวิเสนะทะภิกขะโมเตจะตะปุคคะรุงสุตะพุทธัสสะศาสนาเตสัมปะทุรุอะนะกมนุสสานะหะสะนังอะภิเกสะรมะทะกุงสะสาถาสัตะเรสัตตะเอกะสะหะสะนังกมนุสสานะมะทะสุง အဘိညာဒမတကုံသစ္စာသဘာဝနာအဟုဒဒသဘာဝငပိညယမမခေတ္တမနာတခုမတတောအမရိသ vartheta သဝကေဆန္နရတေသဝကယာပိကန္တတေပိစနသကိကဝံယေဝဟံခေတ္တယေသမိခိရေအနုဘောသန္တသသယခာဘုမကပေရဝသဝာယေတိမန္တတိမန္တဝနမန္တဟစိရမမန္တမနာအပိကမေခေါနံသမေတိကမနာသသသဟစာဟေမဝတယခန္နတဝနေနောတိမန္တတိမန္တဝနမန္တဟစိနဝသမနာအပိကမ พิกุลนางสมบเวนางสาตาคีราติสาสายกขันธ์นวริโนที่มันโตชืมันโตวันนมตหัสเโมทมานะอภิกัมพิกุนางสมบวนางอิเจเตสสรสสหัสสายขันา์นวริโนที่มันโตชื่อมันโตวันโนมตวรหัสเซโนมุทมานะอภิกัมุพิกุลนงสมบเวนางเวสสามิตมาตะสตายแยกขันา์นตวริโหนที่มันโตชื่อรมันโตวันโนมตวรหัสเซโนมทมานะอภิกรมพิกุลนางสมบติวนางคุณเิรรราชกเหกอเปิรสานิเวานัง ิญญานังสตาสัสสัญญคันังปียรูปัสติกุมพิรราชกใหเอกสุภะคะสวิติงวะนังบริมจัติสังนะชาตละถะภาษาสติกัทพนงอธิตปติมหาราชาสัโสปุตตเปรสะพะวอนธรมามหาภราเอติมันโตเชติมันโตวันมันโตหาเสมนาอภิกรมุพิกุนังสวิติวะนังถ้าเขียนจัตติสังนะชาเป็นหมูตัดภาาสติกุปันฐนังอธิปติมหาราชาสัจโสปุตตเปรสะพะวอนธรมามหาภรา อิทธิมันโตชิิมนโตวันละมันโตหเนาบุตรมรมนารภิกาโมพิกุนังสัมเิงิวะนังวชิมันจาริสังราชาริกรภูกระสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสติโสพุทาเปรตสะพระหบดทนัมมามังคลายเ่มันโตชิดิมันโตวันละมันโตห่เสนาบุตรธรมนาราภิกมพิกุลนังสัมเิจิวะนางอุตตรนจาริสังราชาคือบระกรภูสาสติยาคานังอธิปติมหาราชาสติโส ภูตาเปตัสสะพระหัวธัฒนมามหาภาลายตมันโตสิริมันตวรัตถัสมตัมนาเกกามุมพี่ขุนังสมเตวังปุรรมาเทสังฆตระโถทักขินนนวิรุหังโกปัชเเมนัวิรุปโกกุบโรตระทิสังตตโรเตมหาราชาสมันตาโรทิสังตระลานาสาสูเนกะเปตละวัวเดสังมายาเวโนตาสาอาคุวันจันนิกาสถามายาปกเทนทุเเทนเวปูจวิโรสาตตโนกมัสสิโสจักกกามทุ นี่ค่ะพุทธปาทอปัมยตเทวสุโรจมาติิจตุละนและราชาชงอาคจะสวเจวะทิมโรสุยวัสสาเอเตจตนจาราชโกนตกาสาสลชุพีโมทมานาภิกมุภิคังสมัยเถวนาัตภูนภาษานาคาเบสาลาสหัตัชกาการนาสตระอาคูปยาคาสเยเตพิยะมุนาทตารถาจอาคูนการสเซโนเอราวโนมหาางโกสุปขาสเบติวะนัง เยนะค้ราชเสดสาสานติทิพาริชาปกิวิสุทธิจักขุเวหายาสาเตปันมัสัปัตตาจิตตระสุปนัยอิเตเตสานังมังภิยตานะาะราชลามาสิสุปนัยโตเขมมาเกษสรพุทโธสันหาหิวัจหิอุปวิยันตานาคาสุปนันสารามังคสุพุทธทงชิตาวาชิระหันเถนะสมุทังอสุราสตตาพาตโรวันสวรเสตย์ที่มันโตเห่งเนงการลกัญชามหาพิสมาอสุราอสุราธนเวกขาสาเวปยติเตสุจิเรจาระพานาธรมจีสหสัตตันจาริปุตานังสัพเพเวโรจนามังกา သနဟိတမပါရိသေနဟုပန္ဓမ္မပကမုံသမထိဖဏန္တေပ္ပုဏံသမေတေဝနံအဘောဇတိဘဝပသမိဇ္ဇတေသောဘယဝသကမုံမရုနာမရနာเทวาသောမောသာသဟမေတ္တကရဏကာယิกာအကုသေဝသစေနသဒေဟာကာယာသဗ္ဗေနတောနိနုယေတိမန္တောသိရိမန္တောဝဏမန္တောသေနမသမ္မနာပိကမံပိကနံသမေတေဝနံသိရိသေဝါသရိဇ္ဇာသမ္မဇ္ဇထွေယမဇ္ဇသုပိသေဝါသန္ဓမ္မကုပရဟိတာသုယေသုပိသေဝါသုယမကုပရဟိတာနခတနိပရဟိတမကုမန္တ ว่าสวนางมาสบเสถสโกบคัโตเนทัูท่าเสเหะกยาสัพเพนะตัวนิสงเอธิมันตุเชิมันตวะนะมันตุหันเสนมัพมนะพิกัมุพิกุนังสมิติวะนางอะคสบเชวาสมขเสาเทวะอริทกาตโรชาตะอุมาอุพนิัสนมรุณาสะธรรมะอนุตาสนิชาสุเลยรุจิระอากอากุสวนสิณุท่เสหะกยาสัพเพนะตัวนิสงเอธมันตุชิมันตุวะนะมันตุหันเสนมุทัมมนะพิกัมุกพิกุลังสำมา เอวารสกาอากุวคูมโนวโรสกาอาตโกวโยเทวาเลจัลุหิตวาเซนปารักามหาปารคกาอากูเทวาเลหาเซนุทเศเสดหกายสัพเพนะตวานิโนเอกทมันตริมันตวนะมัตัหสโลมุตมะนะอภิกรภิกขุนงสมิติภนสุขากุมหาุนาอากูเวคานาสสะโพทาตักกายหานปะมโมขะอากทวาริจักขนาสัตมาตานะชามิสกาไรหะเซนท่านยังอาคาปชนวิวิัสติทสเสดหกายสัพเพนะตวานิโน เอกที่มันโตเชริมันโตวนนมันโตมทันาอภิเษมุิขุนางสัมติวนางเขมิยะดุสตายามากาากและหัเซโนสัพตจกาละมาเสถาสติลามาจัสวาณิมานะเทรออาุตโกวานิมิตาทัสเสถยกายสัพเนตุนิโนเอทมันตเ่ิมันโตวันนมันโตนมุันาอภิเมขุนางสัมิริงวะนังสาธเตเตทวานิกายาสัพเนตุนิโนหะยนะอาการจงเยตันิสาสหะ พระพทชาติมังคีลางคตินานมาสวาละเกมุคาตะรางนาังจตงวะอาเสลตังสุภามาบารามาตัวจักปุตตะอิมตสหสนกมโรเดสวนจรสุภคัสสามิติมมนังสัจสพรมโลกนังมหาพรามพิติยติอุปปันชุจิมันโตเปสมัยกายโยหโสท้าเสดอิสราคูปเจกมาสวัตินเตศจักรมตอาคาริโตบริบาลิโตเตจัสมพอภิกินเดสินเตเสสพรไมเกมราเสนาพิกามีภานาศกนสศมันทียัง เอถากนธสถาพนัาถาอคินาพัทมาตุโมสมันตาปะริวาลิธาวะบุมจิถากจนังเอติตาามหาเสนโกนหาเสนังกะปเสนยปะนิณาตาลามหันจัสรังกะตวรพระวังยะธาปะุสโกเมโขชนะยนโตสัพิชุโวตาะโศปฏิธาวติสังโโตอเียงวเสจะจัสพังอพินยะพมกิตตวรระกุมาตัโตอะมันสัทธาสวะเกสะนรเตมระเสนาิันตาจววิโว เตจะตัวมากรลงสูระสดสานางวิตรากเหตประกามงในสังมันปีชยยสเพวิจักสังคามาเพเได้สาสนมพันติสพเหตุสาวกเทเสนใสุตาติประสุจนแล้ยปารกอนมพุทศเจ้าสาระตรยาธมิกาเตชะปรสิทธิประเิเทวานารยะปพรเมสุราสศรษิพรมาจะอินทาจัจตุโลกาคัมเพระคากาสัมบุตรทาปูตุงคังคาจะตสพภมัศยะปะสิทธิ์พระวันตุเตใช้ชัยยะธนิธนิอุตติอุตตินาธินาธิเชยขยยากุลนตนนิสัย นิรได้ใสเสนแเไม่รู้ราชพลราชชใชัยายคำเพรสโสเพนาเคลนาคีเปสาจุตการีชัยชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยายสิกีสุามะนาโมคชาชัยชัยยะวรณาโมกสาตาชัยาะจัปปะที่นาขกุลันโชัยชยารากนตุรงสุภะรัปุชงเสียงปคธีปาชัยชัยยะวโรณาโมคยาตาทิสัิตาเสนาีปุณณสุทินรดีชัยชยาสุขาสุขาชีวีชัยเะท่านเตลิสุชัยยะ สัทธาโสยยะสยยะทรณิสาเตนสัทธาชยยะมกรรณยภาวะเขยชยยะวรุณยเขยชยยะสยยะรกเสสุระพุชะเตสาชยยะสยยะพรมินทกานาชยยะทาราธิราชชัยชยยะชยยะปฐวีสัพพัญญะยะอะอรหันตาปัจเจกะบุตเตสภาวะชยยะมเหสีโลหะรงอรินเทวาชยยะพรหมะสุระโขสะชยยะนครบุรหะคงุระปกโคจันติมารวิเอโตสเวนะตโยจักกะบุรุหะมรุโนปิจา อาคิวายโยจากปัญชุนหงุมารุห้าตระตะโกอาถารสะมหาเทวศิตตาปัสสะเศรษิตตาปัสสะอาเทโยเอสซโนสาวกาสัพพาชัยยะรามเมาพระวันตุเตชัยยะธามุจาศังคูตัสสะปารุจชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชะนะชัยยะโสติพระวันตุเตเอเตนะพุษาเตชะนะพุทธเจ้ามังคะลังชัยยะิปเทธัสสาสิรมายังอะ สิริมโตอยมรสัจปิมโตปราชโยอโกซยามุิมาเทมุทตาชตตาธมคาามเสีนชยิวัสสิริมโตอยมรสัจปิมโตปราชโยอโกซยามุิมาเทมุทตาชตตาอิคานาไมเสีนชยิวัสสิริมยังสิริมโตอยมรสัจปิมโตปราชโยอโกยามุทิมาเทมุทตาชตตาเทคานามเสีนุาิวัตสสิริมโตอายสปปิมโตปราชยโยเยามน ชายิบทศาสนิมตัวอายมาศสตร์จิมตปราชยอโกสยามปิมเทปุทตาชยตถาทานคะ้านาม่เหสีนชยปิบทศสนิมตัวอายมาสติบมตปราชยอโกสยามปิมเทปุตาชยตถาทาสพมะขานมเหสีนชยตุพริธามมเลสกยานังนันทีว่ตนุเอวังตะชโยหหิชยสชยมังคะเอปราชิตะปังเกเสปัิโปคะเรอพิเสษิสัพุทานังขปตบตติ สุนัขตังสุมานสุปัตาสุเทตังสุกโนสุมหุโตสุทิถังพระมจริสุป mm ัคังกรยกมังบวจากมังปัคนาวัทคินางมโนกมังปนิติเตปรักินาปรักีนานี้กัตตวนาระพัตเถปปรักีเนตยัตัลาสุกิตาวรุหาปุรสาสาเสนอรกาสุกิตาหงตาสหัสเพหิอดพิสุนันตุโพโตเยเทวะสมิทานิทิฆตาที่ขยุกัสตาหตุสุกิตาหงตุสัพพทา น้วยการถูกจ ah. ัตตานาฬิกาถูชีนักสาสนังยากาจีปัฒนาเทสังสเปโุเรนถุกมโนรถายุตากาเลปวัสสตุกษ์สังวสารวรหกกาโลกาจุปัฏฐาวาเทสังนิวาเรนตุกจะสัมปทากายสุขังนิตาชสุขังอรหันตุยะถาหะน์บุตรธรรมะนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมยพระวาสวัสิยังม่หายาติเจตวนาเจตบวณีอนาคเป็นทิ่กัศอารามตระโขวะขวะพิภูอามเดเส พิฆาตวติพระทันตเดเตพิภูพเข้าโตสงพักวเอตทวัอุปัฏฐาภิคเวระสคตานังอนุปัฏฐาวาระสคตานังทิทาวาสสัตุธรรมะทิตาธรรมยามตาสัเพสังคารานิจาติตัสะคโตเปสัมพุติอภิสเมติอภิสังพุชิวาอภิสมตวาอจิกะเตเทศเสติปัญญาปติปัฏฐปติพิบัติเตะติะิอุตนิกนกุติสัเพสังคารานิจาติอุปัฏฐาภิเวระสคตานังอนุปัฏฐาวระสกคตานัง ทิตตาวาสาทันตุธรรมธิตาตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขารเตตังนัสถาฆตโตวิสัพพุทธิอภิสเมเตอภิสัพพุชิตาวาอภิสเมตวาอจิคติเตเสติปัญญาเปติปัญถาเปติอิวรณเตวิวรณเตอุตานิกรุเตสัพเพสังขาราทุกขารเตอุปาทวาพิคเวรนาถานตานังอนุปัฏฐาวาณถานตานังทิตตาวาสาทันตุธรรมธิตาตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานตาติตังนัสถาฆตโตวิสัพพุทธิอภิสเมเตอภิสัพพุชิตวะพิสเมตวา ปัจ <ersch> ิกต uh <d ic are> <t 32> ิเทสติป็นญปติปัฏฐเปติวิวรติปัจติอุทานิกรุติสพเพธมาณตาติอิทมบุษภะคะวาอัตมนาเพิภูมขบวาตเตังอภพิทันตุนติบนสุดพันเกรัตนคาถาอาเรตังนะนะวะค่ะมายานะปฏติกันเขียนะคตังบุคุลไม่คนตามไดถึงสืบลงไปแล้วได้อะไรแล้วพึ่งขบงตุสุยีไม่มาถึงยะถาตีตาปะเหตันตังกับปัณจาะนะคะตังสืบปกก็รับไปแล้วสืบนะควก็ยังไม่มา ปัจจุปะนั่นจัตโยธรรมังหาตหาวิปัสสติอสังยีรังอาศัง,ง,งภูปังตังวิธานุปุรหุหะเอ <c oughs> ผู้ใดเห็นธรรมอากาศเคลื่อนเฉพาะหน้าเท่านั้นแจ่มแจ้งไม่งองแเแขยงคลงแข็งเพราะวกเพราอกุณญารเช่นนั้นไว้อาเชวะกินจับมาตบปรโกฏชาาัญญาแม่นางสุเวความเพียรไม่กิดต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้นาฮิโนสังฆารันเตนะมหาเสนนะมะจุนา เพราะการผัดเพี้ยนธรรมจุราซึ่งมีเสนามากก็ไม่มีสําหรับเราเอวางวิหาริมาตาเิียงหัวรันตะมาตันทิตาต่งมีปันเทการลโตักติสนโตจิกัเตมุนนี้วนนี้ผู้สมมติย่องกัยได้เพื่ความเปียนอยู่เช่นนั้นม่เกยดยันักกลางวันการคืนว่าผู้เป็นอยู่เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบสุทธมะสังเวครปัจจกเวคณะสัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายเจตจะรุธรรมน้ำธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เทียงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารานทนนททัั้้้หสิปเุก เพราะเกิดขึ้นแล้วกิเจ็บตายไปสัพเพ昙นาตาเสรงหาทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกองชีวิตทางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกองไม่นำความตายเป็นของยั่งยืนอาวสัมมาญามาได้ตับพังเราจะพึ่งตายเป็นแท้ม่น่าประโยชน์สารเมชีวิตต่างชีวิตของเราเป็นความตามที่สุดรอบชีวิตตางเมรัยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงไม่นำเมรัยต่างความตาของเราเป็นของเที่ยงวาตตะคนที่จัดสองเว็ดอายางกายนี้ไม่ตังอยู่นนา อเปตจวิญญาณก็มาะากวิญญาณชนทวงขอทิ้งเสี็แล้วอนิเสศติจากอนทัพปัทเิงซึ่งแผ่นดินกระดิ่งข้างเหยว่าประดุจดังว่าท่านไม้ท่านฟืนนี้รด้ถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจาวัสังขาราสังขารทั้งหลายไม่ท่ยงหนออุปาทัวยธรรมมิมนมีความเกิดได้มีความสุไพเป็นธรรมดาอุปาชิตวารในรู้ันติขั้นเกิดขึ้นน้ำหับไปแต่สมุปตะสมุโสขของเข้าไปสงบประนับสังขารทั้งหลายไปสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามราติจากสันายทั้งปวงกำลังตายอยู่มมสสจจะะาาไไดดด้้้เที่แแลลวรย ต่เทวหังมาได้สามีและก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันน,นทาทีเมื่อแต่สังสยความาในในความตน,นี้ยังไม่มีแกเราเลยวสุเมตตยยังกิติยังกิจิกุศลังกัมสเพหิปะเตหิกาตังปุรานุวอนุโมทันตุ สนตุพุทตเยเทวาสมิงตานีเอธิกาตาธิคายุกาสัหงตุสุกิตังตุุกขะปมุันตุมาตาเวลาสุกิตาหุตุตุกขะปมุันตุสเพยเอิกาสุกิตาหุตุตุกขะปมุันตุสเพอยธิกาสุกิตาหุตุตุกขะปมุชนตุสเพยาสเพเวกาสุกิตาหุตุตุกขะมุันตุสเพยปิศาสเพยเอขาสเพนเตาสุกิตาหุตุตุกขะมุันตุสเพเทวาชสุกิตาหุตุตุกขะปมุันตุสเพยนักขาสุิตาหุตุตุกขปงปูนตุ นโมพุทธิสัตตออาคารทีมายะอิติภพเขาว่านโมพุทธิสัตตออาคารทีมายะอิติภพเขาว่านโมพุทธิสัตตออาคารทีมายะอิติภพเขาว่าปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวะสิดรีสุเปยคาเรปุพิคาเรตุหิงตาหิงตาธรรมะทะเนนะพะวันตุูกชิตาสุทิงกระเจหะวิหารมันทะเลเทระจัมชันนะำมักาเจปิเาวสาริมิกาธเนยปฏิอุปัสสกา ขามาจาสานี้ขึ้นมาเจตสราสัปนโพตสุพิตาพรวันตุเตช่าผู้ชายยปีเจนะสัมภวาสังเสทิชาตาอุทามบวบปาติกาในยานิการธรรมะพลังปฏะเเตสัพเพปทุกภาษากระดุสังขยังทาตเตังังโมธมัทราจักุคลสังคุงหตุสมัควาอัธยาจะกหยาจะอพเพละกระโดสัตธโมสัพเพปธรรมะจะริโนว่าจริงสัพปุยมาธรรมียปวิิเตประสานาหตุสัพเพปบริณุพุทธศาสนสัมมา ธานังเปรตมสันตุการิเทพบสษตุพุทธิภวะยสัตตานังสมิธังเนตุเมธานิมมาตาบิดาตารชานิจารขันติปุตตะกังเนวังทำไมนะ่นลาสนุปสังนัตสังสัพพทาเทวตาโยชนะกถาทุกขปตาตจนิทุกขหาภยะปตาตจนิภยาโสกปตาตจนิโสกกาหมตุสภเวปินิโนเอตามวตาจะมีสัพพะตังมุญญาสัพพะตังสัพเพเทวะมนุตันตุสาวาสัมปติสิทธิยาธานังอนัสทายะสิรานัรสัพพะทาภวนาภิรัตตาห์ดุสเดวดาห์ตา สุบังคนค่ะาสของตัสังสมังาขันดุสสะเทวตาสะพานุภาเวนะส่ิของตนันตังอตสพังสมังราคขันุสสะเทวตาสัพพะธามานุภาเวนะสุิขอตุนันตารังโอรสสะพังสมังาขันุสสะเทวตาสัพพะสังฆานุภาวนะสุิขตุนันตัง सपे को था बला पता बजेना जब रंग हाथ रंधे खामो सपे को था बला पता बजे कना जफर रंग नं हे ना खाम था मी सकस सपे को था बला पता बजे कनान जपर रंग हाथ रेना खाम था मी सकस सपे को था बला पता बजे कनान जपर रंग हाथ रेना खामी सकसो सभे को था बला प्रताप बजे कनान जफा रंगन हाथ रेना खाम था सकसो सपे को था बला पता बधे कना जफर रंगे हे ना खामी सकसो สภีพุทธาภรปตาปเจกนันเจพระรางหาทานเรนาขทำไสัโสสภเพุทาภรปตาปเจกนันเจพระรงหาทานเนาถขำำไม่สัโสสภพพุทาภรปตาปเจกนันเจพระนางหาทานเนาถขำำไม่สัโรอน่ส้าพเจ้าสนใัทวันนี้ข้าพเจาขอนกลาวถวายเป็นพระกุศลแด่สมเดพระนางเจ้าสิริกศพรบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพระเมีหลวงพุทเจรสุวรรณคาราขอให้สมกุศลนี้ต้องเป็นสิริมงคลกับพระรานวิทยาจกปเสนทราบคราบประทิรูป ใหมีลรงในด้านริตนคงปสมาชิพระเจมาคำว่าไม่มีอดอยากยากจนใครยะมีข้าพเจ้าไดะมกประเสรข้าพเจ้าเปนสมาชิพิตั้ง่นพระคำสอนคพระสัมมาสัพรินรรยามตลอดกาลนานอย่าที่ทุรนทังหลายพืได้มองสรการในบุคคลส่นนี้โปรประเสริฐปะสาทเลน้อมส่งพระมงคลประสบวัตถุมงคุพระไปตาเสตั้งความทยและฝาถึงวังคุณพระงค์ทสสิ่งอมเลดน่าจะสร้างนเปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวนุภาพและทานุภาพศักดิ์สิทธิ์เอา